สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
ครับ
Investment 10 Minute เช่นเคยครับทุกวันศุกร์
Investment 10 Minute ก็ ในเวลาเดิม
ช่วงบ่ายนะครับ
13:30 น.ครับ วันนี้พี่ตีมีเรื่องอะไรนำเสนอมั่ง
ก็ช่วงนี้บางทีตลาดมันดู
ตลาดมันน่าเบื่อนะดูเราสองคนก็เหมือนเหนื่อยๆ
เหนื่อยๆไปเลยครับอย่าง
<laughs> เจอหุ้นบวกขึ้นลบลบก็ลบแรงบวกก็บวกนิดหน่อย
มัน ไม่รู้มันจะเอาไงแน่เนาะอย่างอเมริกานี่2วันก่อนก็โอ้ย
เออ
ลงมาอย่างแย่เลยลงเสร็จก็ขึ้นกระจุยเลยพอเข้าเดือนนี้ขึ้น2วันลงอีกแล้ว
แล้วก็ ขึ้น ลงอีกละวันนี้ก็หุ้นไทยก็ลงอีกละ
มันก็เลยแบบเอ๊ะไม่รู้จะเอายังไงเนี่ยผันผวนเขาเรียกผันผวน
แต่ก็ดีนะได้ซื้อของถูก
ใช่ถ้าเกิดเราจับจังหวะในช่วงผันผวนได้ดีเราก็มีโอกาสทำกำไรเยอะเลยแต่
ซื้อถูก
ขายแพงซื้อถูกขายแพงมันก็ได้หลายรอบ
ต้นทุนถูกลงได้ปันผลอาจจะ ถ้าเป็นสัดส่วนอาจจะดูเพิ่มขึ้น
แต่ถ้าผิดจังหวะไปเรื่อยๆก็ซื้อแพงขายถูกซื้อแพงขายถูกวนไปเรื่อยก็หมดเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจว่าจะจับจังหวะช่วงนี้ถูกหรือเปล่าอีกทางเรื่องนึงคือซื้อหุ้นที่ค่อนข้างปลอดภัย
อ๋อหุ้นพื้นฐาน
พื้นฐาน
คนพูดบ่อยจังเลยหุ้นพื้นฐานไม่เคยรวยสักทีเลย
ใช่บางคนพื้นฐานไปหาผิดไงพื้นฐานคือราคาอยู่พื้นฐานตลอดอย่างนี้ก็ไม่ดี
เออ เออ จริงๆนะหลายๆคนแบบ เราก็ดูหลายๆทีนะแบบแนะนำหุ้นหุ้นแบงก์หุ้นพลังงานโน่นนี่นั่นสุดท้ายราคาผ่านมา 3-4 ปีราคาก็แบบ ที่เดิม3ปตท 30ก็30กว่าบาทอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อถ้ามองใช่ไหมฮะ
วนๆ มันจะรวยตรงไหนอ่ะ
งั้นวันนี้เราก็เลยบอกเอ้ยไม่เอาละอย่างเงี้ยเราไปเก็งไม่ถูกหรอกราคามันจะไปไหนนะครับ
เออ ครับ ครับ
บางคนก็เลยถอดใจเฮ้ยซื้อตราสารหนี้ฝากเงินดีกว่าอะไรเงี้ยนะ
นะซื้อ
ผมก็เลยเอามาฝากว่าถ้าแทนจะไปที่จะไปซื้อตราสารหนี้หรือไปฝากเงินมาเอาหุ้นปันผลเลย
แต่ตราสารหนี้มันก็
มาเอาหุ้นปันผลไป
ถ้าเป็น High Net Worth มันก็ 7% นะ 6% 7%
สมมุติแต่ถ้าอันนั้นเนี่ยเงินถ้าอย่างช่วงนี้เงินเฟ้อด้วยไง พอคุณได้ดอกจริงแต่ถึงเวลาอีกกี่ปีไม่รู้อะตอนได้รับเงินต้นกลับอะไม่รู้เฟ้อไปถึงไหนนะแต่ถ้าหุ้นเนี่ยมันมีโอกาสได้
อ่า ครับ อ่า
capital gain ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอาหุ้นมาแจกครับ
ครับ
ก็เอาหุ้นที่ปันผลเกิน 5%
น่าจะมีเยอะนะเพราะราคาหุ้นก็ลงมาเยอะขนาดนี้
ไอ้เกิน 5จริงๆเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะนะ มันไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้ฟัง
เอา อ่ะ
ว่าถ้าเราอยากได้หุ้นปันผลเกิน 5% เนี่ยเอาง่ายๆก่อนเอาความเข้าใจง่ายๆก่อน
ครับ
ไอ้ปันผล 5% คืออะไรบางคนก็อ๋อไปฟังเขาบอกหุ้นปันผล 5% แล้วก็บอกชื่อหุ้นมาก็จบ
อ่า
ปันผล 5% คืองี้สมมุติถ้าเราซื้อหุ้นไป100 บาท
ครับ
เราต้องหวังว่าจะได้เงินปันผลจากไอ้100 บาทเนี้ย5 บาท
5 บาท
ก็คือหรือได้มากกว่านั้นก็ดีนะครับแล้วบางคนบอกเอ้ยก็ไม่แปลกแล้วถ้าหุ้นฉัน20
อ่า
บาทอ่ะ
อ่า
แล้ว 5% เป็นยังไง ก็ถ้า20 บาทไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้ปันผล5 บาทเหมือนเดิมนะ
อ่าก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ถ้าหุ้น20 บาท มันก็ปันผล1 บาท
อ่า
ก็พูดง่ายๆคือถ้าเมื่อไหร่เราเอาเงินสมมติหุ้นละ20 บาทเราเอาเงิน100ไปซื้ออ่ะมันควรจะได้5 บาทเหมือนเดิมไงเพราะมันซื้อได้ 5หุ้น
อ่าครับ ครับ
นะครับมันจะเป็นสัดส่วนอย่างนี้นี่คือคำว่าปันผล 5% งั้นการที่เราไปซื้อหุ้นแล้วจะได้ปันผล
อ่า
5% เนี่ยอย่างที่1นะ ที่พี่อ๋อว่ามันได้เยอะๆบางทีช่วงนี้บางตัวมันขึ้นเยอะไงจากกำไรที่ไม่ปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะได้หุ้นที่มันจ่ายเป็นผลดีๆมันต้องมีกำไร
อืม อืม อ่า อ่า
และผมหวังกำไรต่อเนื่อง
มันต้องต่อเนื่องด้วยไม่ใช่ว่าแบบวูบวาบมาทีนึงเอาปีนี้ได้อะไรจาก 5 เดือน
กำไรต่อเนื่อง ใช่ๆอยู่ๆเอ้ยปีนี้มันมีอะไรไม่รู้กำไรเยอะอย่างนี้ไม่ดีมันต้องหนึ่งคือกำไรมาต่อเนื่อง
ส่งอ่า อ่า หุ้นส่งออกเงี้ยได้เงินบาทกลับมาเยอะเพิ่มขึ้นอ่า
นะฮะ ไม่รู้มันจะเพิ่มแค่ไหนอย่างที่สองไม่ลด
ครับ
คำว่าไม่ลดคือเท่าเดิมคือเยอะขึ้นอ่ะหรืออย่างชั่วช้าคือต้องเท่าเดิมเพราะว่าถ้าเราซื้อหวังปันผลและกำไรมันขึ้นขึ้นลงลง
อ่าฮะ
แม้มันจะกำไรต่อเนื่องนะแต่มันขึ้นขึ้นลงลงแปลว่าบางปีเราอาจจะได้ปันผลน้อยลงไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันกำไรอย่างน้อยเท่าเดิมหรือเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อ่าครับ อ่า
เราก็มีแนวโน้มจะได้ปันผลอย่างน้อยเท่าเดิมหรือเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนี่คือเงื่อนไขแรกเนาะเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างสมมุติเราบอกเอ้ยถ้าเราไปซื้อหุ้น
อ่า ครับ
A นะอย่างเงี้ยอย่าไปทำซื้อหุ้น A ได้ปันผล5 บาทเราบอกเฮ้ยพอดี
อ่า
5% ปรากฏว่าบริษัทนี้มันกำไรลด
อืม
หรือว่ามันกำไรไม่ต่อเนื่องปีหน้าอาจจะได้ปันผล4บาทอย่างนี้มันผิดเป้าแล้วไง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นปันผลกำไรต้องต่อเนื่องและไม่ลดลง
ครับ
อย่างที่2ครับ ราคาหุ้นที่จะซื้อต้องไม่แพงไป
แพงถูกดูไง
ดูอย่างนี้ครับอย่าไปดูว่ามันกี่บาทแต่ต้องไปเทียบว่าเอ้ยอย่างเมื่อกี้เราบอกเอ้ยเราอยากได้ปันผล
อ่า ครับ
5% สมมุติแปลว่า ถ้าได้ปันผล5 บาทเราควรจะซื้อที่100บาทแต่ถ้าวันนี้เราเหลือไปดูหุ้น
อืม อ่า
A 120
ครับ
แปลว่าไอ้120เนี่ยปันผลมันไม่5บาทจริงแต่ไม่ใช่ 5% แล้วนะ
อ่า
งั้นราคาก็ต้องต่ำพอสมควร
ครับ
นะครับซึ่งต่ำแค่ไหนจริงก็
เอาแล้วเราควรทำไงอะในเมื่อเราซื้อตอนนั้นมัน100แล้วมันก็ปันผล5 บาท5 บาทกว่านิดๆแล้ววันนี้คือดีให้ผู้คนมองว่าบริษัทนี้มันดีมีปันผลต่อเนื่องราคามันขึ้นไป120
คือถ้าเราซื้อได้ตอน เรามีสองทางเลือกทางที่1ถ้าเราพอใจใน
เราควรจะขายไหม
5% ของเราไปเรื่อยๆเราก็ถือไปครับเพราะว่าเราขายไปวันหลังซื้อไม่ได้
อ่า ครับ
5% แล้วนะ
อ่า
แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเรากับมันขึ้นเยอะกว่า 5% สมมุตินะมันขึ้นมาเนี่ย120กำไร
อ่า
20% เท่ากับถือไว้4ปีนะ
4 ปีบวกผลปี5 ปีเออลงทุน5 ปีแล้ว
งั้ นผมขายก่อนไหมแล้วใน4ปีนี้มันอย่าลงมา100นะผมถือว่าผมได้ปันผลฟรีเลย4ปีอย่างนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่ถามว่าทำยังไงมันหุ้นตอนจบมันไม่เหมือนกันหรอกครับนะมันก็ไม่มี
อ่า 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 โอ้ ครับ
final ว่าแบบไหนดีสุดเพราะฉะนั้นเราอยากได้หุ้นปันผลดี1มีกำไรต่อเนื่องไม่ลด
อ่า
2ราคาหุ้นต้องอย่าแพงไปงั้นผมทำอย่างนี้ผมเอาหุ้นมาแจก เพราะงบมันประกาศกันหมดแล้วแหละครึ่งปีนะครับมีกำไรต่อเนื่องไม่ลด
อ่า
ผมเอาหุ้นที่มีกำไรตั้งแต่ปี 62มาปี63มาปี64เยอะขึ้นด้วยเยอะขึ้นทุกปีนะแล้วมาปี65ปี65มันมาครึ่งปีเพราะฉะนั้น65 ครึ่งปี
จนถึง อ่า อ่า อ่าคือสแกนมาหมดละ
65ครึ่งปีนี้ต้องเกินครึ่งของปีที่แล้ว
ครับ ครับ
โอเคไหมฮะอันนี้เงื่อนไขแรกนะเนี่ยต่อเนื่องไม่ลดเพราะฉะนั้นไอ้พวกมาฉาบฉวยปีเดียวไม่จะไม่เข้าเกณฑ์
อ่า อ่า อ่า
อย่างที่2พอเราได้กำไรมาแล้วปันหุ้นต้องไม่แพงไปผมก็จะเอาไอ้ปันผลที่คิดว่าจะได้
ครับ
นะครับไปเทียบกับราคาหุ้นมันจะต้องได้เกิน
อ่า
5%
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ผมจะบอกนิดนึงก็คือว่ามันจะไม่เหมือนถ้าท่านไปสแกนหุ้นตามโปรแกรมทั่วไปมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะพอเราไปสแกนหุ้น 5% บางทีมันมองอดีต
อืม
มันก็จะเอ้ยไอปีที่แล้วมันถึง5ซึ่งอนาคตไม่รู้ไง
อืม อ่า
งั้นแต่วันนี้เราจะมา มีวิธีคิดเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังอีกที
มองถึงอนาคตเลยได้
เรามองอนาคตนะครับเรามองที่อนาคตแล้วมาดูกัน
ครับ
พร้อมนะครับแจกแล้วแจกหุ้นแล้วแจกหุ้นแล้ว
พร้อมแจก อ่า จากการสแกน
จากการสแกนตัวที่หนึ่ง
อ่า
ตัวที่หนึ่ง ถ้าข้างวิธีดูนะครับข้างบนเนี่ยมันจะ ตัวที่หนึ่งนะครับวิธีดูนะครับข้างบนเนี่ยมันจะเป็นกราฟบอกกำไรต่อหุ้น
อ่า
ตั้งแต่ปี62 63 64แล้วก็ 65อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ซึ่ง65คือครึ่งปีถ้าตัวนี้เราจะเห็นว่ามันได้จากต่อหุ้นนะ23ตังค์35ตังค์89ตังค์
ครับ อ่า อ่า
ล่าสุดปีนี้ครึ่งปี 85ตังค์
ครึ่งปีเอง เกือบเกือบเท่าปีที่แล้วทั้งปี
เพราะฉะนั้น ถ้าโง่ๆอีกครึ่งปีมันก็น่าจะเกินปีที่แล้วแหละ
ครับ
นี่คือเข้าเงื่อนไขแรกนะครับคราวนี้พอเข้าเงื่อนไขแรกปุ๊บเวลาเราอยากจะคิดปันผลว่ามันต้องเกิน 5% เนี่ย
อ่า
1มันต้องดูราคาปัจจุบัน
ครับ
ถูกไหมครับ2ก็ต้องดูว่าแล้วปันผลปีหน้าที่จะได้
อืม
คราวนี้เรารู้แล้วล่ะปีหน้าสมมุติเราคิดง่ายๆนะกำไรครึ่งปีมัน85ตังค์
อืม
งั้นกำไรถ้าทั้งปีผมคูณ2คิดเร็วๆ
อ่าครับ
มันบาท 70เขากำไรบาท70เขาไม่ได้จ่ายปันผลบาท70นะ
อ่า อ่าอยู่ที่นโยบายการจ่ายปันผลอ่า
ใช่เพราะฉะนั้น นโยบายกับจ่ายจริงก็ไม่เหมือนกันด้วยบางทีบริษัทประกาศนโยบาย
ครับ
ไม่น้อยกว่า
สิบอ่า
40มันก็จ่าย40ตลอด
อ่าใช่
บางบริษัทจ่าย70อย่างเงี้ยมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูประวัติซึ่งตรงนี้ผมไปดูจากเว็บไซต์
อ่า อืม ครับ
เขาจะมีประวัติว่าไอ้บริษัทนี้ payout คืออัตราการจ่ายจากกำไร
อ่า payout ratio เท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่ผมไปดึงตัวนี้มาปุ๊บนะผมยกตัวอย่างนะอย่างบริษัทนี้เขาบอก
ครับ
payout ประมาณ62นะมุมซ้ายล่างนะ
อ่า
62แปลว่าอะไรลองดูปีที่แล้วครับปีที่แล้วเนี่ยเขากำไร89ตังค์ประมาณ90ตังค์
อืม
ถ้ามาดูการจ่ายปันผลนะตรงขวาสีขาวๆนะครับจะเห็นว่าบริษัทนี้จ่ายผลปีละ2ครั้งปีแล้วจ่ายไป70ตังค์
ครับ อืม
งั้นปีแล้วจ่าย70ตังค์จากกำไร90ตังค์เนี่ย 62%
แล้วปีก่อนหน้านั้น
ปีก่อนนู้นสังเกตนะครับจ่ายมาต่อเนื่องเลยเห็นไหมฮะเนี่ยบริษัทนี้จ่ายปันผลต่อเนื่องงั้นมาดูปีนี้บ้าง
อ่า ครับ
งั้นถ้าปีนี้เมื่อกี้ครึ่งปี85ตังค์คูณ2เป็นบาท70 งั้นบาท70ถ้าเราคิดว่าเขาจ่ายด้วยอัตราเท่าเดิม
อืม
62% เราก็น่าจะได้ปันผลสักประมาณบาท5ตังค์
อืม อืม
งั้นปันผลบาท5ตังค์เทียบกับราคาล่าสุดที่ผมดึงมาราคาปิดวันก่อน6บาท80 แปลว่าจะได้ปันผล
ครับ
16%
อืมค่อนข้างเยอะนะเหมือน
อ๋อแต่ซื้อแล้วอย่าเพิ่งหวัง16นะต้องไปดูก่อนว่าดูจากไอ้สีขาวๆข้างบนจะเห็นว่าปีนี้มันจ่ายไปแล้ว30ตังค์
อ่า
มันครึ่งปีมันจ่ายไปแล้ว30ตังค์แต่ก็ไม่เป็นไรถ้ามันบาทนึงมันก็เหลืออีก70อ่ะ
อ่า
งั้นถ้าได้อีก70จากซื้อ6บาท80วันนี้ก็เกือบ 10%อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจ
อืม อ่าแต่ราคาหุ้นอาจจะไม่ได้ขยับมากมาย
นะผม อันนี้เราไม่หวังราคาหุ้นขยับเลย
นี่หุ้นอะไร
นะครับ
ยูแวน
ยูแวร์นะครับ
อ่า
ยูนิวานิชนะครับยูนิวานิชนะอันนี้ตัวที่1ตัวไหนเกิน5ผมมาฝากวันนี้แหละ
อ่า ครับ อ่าครับ
ถ้าท่านรักชอบตัวไหนก็ไป
ตามเงื่อนไขข้างบน
ดูกราฟเอา
ก่อนหน้านั้นที่บอกว่าต้องโตทุกปีด้วยแล้วมีความต่อเนื่องอ่าอ่าครับ
ซึ่งโชว์กราฟให้ดูแล้ว 62 63 64 65นะครับแล้วก็ดูการปันผลการราคาว่ายิวมันได้ไหมดูตัวที่2
ครับ ครับ
ตัวที่2ปี62 63 64 65กำไรบาท30 2บาท37อันนี้ต่อหุ้นนะ3บาท37ปีนี้ครึ่งปี2บาท 99ในเข้าเกณฑ์ละเข้าเกณฑ์กำไรต่อเนื่องดูทางขวาปันผลจ่ายมาตลอดเห็นไหมฮะยาวประวัติการจ่ายผลยาวเหยียดเลยนะครับงั้นถ้าเรามาคิดปีนี้คูณ2ไปมันก็น่าจะได้ประมาณ5บาท98นะครับซึ่ง
อืม อ่าฮะ อืม อืม
payout เนี่ยถ้าเทียบที่เขาจ่ายปีที่แล้วจ่ายมาประมาณเกือบ3บาท2บาท70
โหแต่จ่ายสี่รอบเลยปีหนึ่ง
ปีที่แล้วจ่าย4รอบไปนะ2บาท70ซึ่งปีที่แล้วกำไร3บาท30ก็ประมาณ
อ่า
74% งั้นถ้าปีนี้ได้กำไรประมาณ5บาท90เนี่ย
โอ้โห อ่า ครับ
นะครับจากตารางแล้วมันจ่าย70แปลว่าเราหวังจะได้ปันผล4บาท 40ราคาล่าสุดอยู่34บาทมันก็คิดเป็นยิว
อืม
13%
ไอตัวราชธานีนี่เราเคย
เคยเอามาคุยโอ้ยเราคุยตั้งแต่ตอนนู้นนะแล้วมันก็ขึ้น
อ่านานนะ ว่าบริษัทมันมีกลยุทธ์ของมัน
นะครับพอรับลูกค้าประกันสังคมนะก็ขยายนะครับแล้วก็พอโควิดมาก็ได้ประโยชน์ด้วย
เออ อ่าใช่ ครับ แล้วก็ ไปจ่อใกล้ๆโรงงานนิคมอุตสาหกรรมลูกค้าใกล้ๆอ่า
ใช่ก็รับเต็มๆครับแล้วก็เบิกจากรัฐนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้โควิดมามันได้เพิ่มแต่ก่อนโควิดมันก็มีรายได้อยู่แล้วแหละ
อ่า ครับ ครับ
นะปีนี้ก็จ่ายปันผลไปแล้ว2บาท
อ่าก็จะเหลือ3 บาท
งั้นถ้าเรา ถ้าเราหวัง4บาท40นะฮะ4บาท40นะ เราก็เหลือครึ่ง
อ่าเหลือครึ่งหนึ่งอ่า
เหลือครึ่งนึงก็ยังพอไหว
ครับ
นะครับ ก็เกิน5แหละเกิน5ตามเป้า
อ่า
ลองดูตัวต่อมาครับรักชอบตัวไหน ตัวต่อมาตัวนี้ TVO
อืม
นะ TVO ก็น้ำมันพืชองุ่น
น้ำมันองุ่นอ่า
นะครับบาท70 2บาท2บาท50ปีล่าสุดบาท
อืม แต่มันครึ่งปี
89ครึ่งปี
อ่า
คูณ2ไปมันก็จะเป็น3บาท70 อันนี้ผมไปแบบเร็วๆนะ
คิด อ่า
คูณ2นะครับถ้าท่านดูตารางทางด้านล่างนะ
ครับ
ซึ่งปากประวัติการจ่ายปันผลก็จ่าย 70% ของกำไรงั้นถ้า3บาท70จ่าย
อ่า
70% ก็น่าจะได้2บาท60 ราคาตอนนี้28
อืม
50 ก็ยิว
ครับ
9%
อ่าก็ไม่เร็ว
นะครับยิว 9% จ่ายไปแล้ว20ตังค์
ครับ
ก็เหลืออีก2บาทกว่ารอรับ
อ่า
ก็เยอะอยู่นะครับ
เอาจ่ายไปนิดเดียวเพราะส่วนระหว่างการก็ส่วนใหญ่ก็จ่ายกันนิดนิดหน่อยๆ
เพิ่งจ่ายไปนิดเดียว ใช่อันนี้ก็
ให้เป็นพอค่าขนม
ขอค่าขนมไปก่อนนะเดี๋ยวก็ไปรับหนักๆอีกทีหนึ่ง
อ่า ครับ
นะครับอย่างเงี้ยถ้าเราซื้อแล้วหุ้นขึ้นก่อนอาจจะขายก่อนก็ได้นะแต่หุ้นไม่ขึ้นก็อย่างน้อยก็ไม่ต้องกลัวติดหุ้นน่ะติดไปมันก็มีปันผลรอบนี้ก่อนยังไงมันก็ต้องจ่ายเพราะมันมีกำไรนะครับ
อ่า อ่า ครับ
ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ PCSGH
ทำน่าจะฉีดบล็อกรถยนต์มั้ย ใช่ป่ะ
ทำพวกรถโครงสร้างพวกโลหะนะอย่างในรูปอะครับพวกแคสซีพวกอะไรข้างล่างเนี่ย
อ่า
นะ
มันหุ้นตัวนี้ตัวเคยเหมือนเคยไปดูงบคร่าวๆเหมือนเขาไม่มีหนี้เลยนะ
เหรอครับเฮ้ยสุดยอดเลย
จำ คุ้นๆอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าแต่ราคาไม่เคยไปไหนเลยนะ
คุณอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองกลับไปดู เหรอครับเนี่ยน่าสนใจเพราะอะไรลองดูนะครับกำไรอ่ะดูกำไรก่อนเนาะดูกราฟสีแท่งสีส้มนะกำไรปี62เนี่ย5ตังค์ต่อหุ้นมาเป็น17ตังค์
อ่า อืม อ่าฮะ
มาเป็น33ตังค์เฮ้ยมันโตแบบไม่โตธรรมดานะ
อ่า
แล้วปีนี้ครึ่งปี24ตังค์แล้ว
ครับ
โอ้โห 24 ตังค์แล้วปีที่แล้ว33ที่กำไร33ถ้าไปดูจากทางฝั่งสีขาวๆทางขวาเนี่ยปันผล 30 ตังค์จาก 33ก็ปันผล90กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
อาจจะอย่างที่ว่าแหละคือเขาไม่ต้องการใช้เงินแล้วไง
อ่า
หนี้ก็ไม่กู้กำไรมาจ่ายปันผลเกือบหมดเลยนะครับงั้นปีนี้ถ้ากำไรครึ่งปี24ตังค์ทั้งปี48ตังค์
อ่า อ่า ครับ อืม
แล้วลองจ่ายปันผล 92% มันก็จะจ่ายปันผลเกือบทั้งหมดก็จะได้ปันผลที่เขาจ่ายเนี่ย 44
โอ้โห เกือบทั้งหมดเลยนะ แสดงว่าหรือว่าบริษัทมันไม่มีโกลแล้ว ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้ว
ก็ดูกำไรดิครับ
เออ
กำไรเพิ่มอ่ะ
อะไรเพิ่มแต่ว่าไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรต่อแล้ว
แต่มันกำไรเยอะเลยก็แปลกเหมือนกันเขากำไรก็
เออ
happy นะ
อันนี้ก็ต้องพิจารณาหน่อยว่าบริษัทมีแผนการลงทุนเพิ่มไหมเพราะไม่เก็บเงินไว้เลยอ่ะจ่ายอย่างเดียวเลย
อ๋อนั่นน่ะสิครับลองดูนะ
เออ แต่ถ้าใครสายปันผลก็น่าจะโอเคนะ
น่าจะโอเคนะครับ
เออ ครับ
ก็ปันผลถ้าคิดจากกำไร48ตังค์ปันผลก็จะเป็น44ตังค์ราคาหุ้นตอนนี้ 4.90 บาท
อืม
ปันผลก็ตก 9%
อืม
9% จ่ายมาแล้ว15ตังค์
ครับ
ปีนี้นะครึ่งปีเขาจ่ายไปแล้ว15ก็เหลือประมาณเกือบๆ30ตังค์
อ่า
นะซื้อ 4.90 บาทได้ปันผล 30ตังค์ก็
อ่า
6% แล้ว
9% อ่าทำทั้งปีอ่านะครับ
ก็ <laughs> คือเหมือนจ่ายไปแล้วหน่อยนึงไง นะครับอันนี้ก็น่าสนใจและ
อ่า
ดูประวัติพวกนี้ที่เลือกมาเนี่ยถ้าสังเกตมันจ่ายมาเรื่อยๆทุกปีเลยอ่ะ
อ่า 60ก็จ่าย61ก็จ่าย62ก็จ่าย63ก็จ่ายจ่ายทุกปีโควิดก็จ่าย
ถ้าราคาไม่ไปไหนจ่ายมันก็เหมือนซื้อหุ้นกู้ฮะ
อ่า อ่า แล้วก็จ่ายทุกปีเท่าเดิมใกล้เคียง
เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ราคาหุ้นก็น่าจะอยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วล่ะเออ
<laughs> งั้นถ้าเราได้ราคาหุ้นโอ้น่าสนใจนะครับลองดู
เออ ครับ
อ่ะตัวต่อมา TPIPL
อืม
ตัวนี้เนี่ยถ้าดูประวัติก็7ตังค์8ตังค์30ตังค์
ครับ
แล้วก็ปีนี้ครึ่งปี23ตังค์
อ่า
นะครับก็อัตราการแต่เขาจ่ายน้อยนะอัตราการจ่ายปันผลเนี่ยอยู่ประมาณ 29% เอง
อืม
งั้นถ้าปีนี้23ตังค์ครึ่งปีทั้งปี46ตังค์คูณ 29% ก็น่าจะได้สัก10กว่าตังค์นะครับ
อืม อ่า
จากราคาบาท70ก็ประมาณ 8% นะครับซึ่งปีที่แล้วจ่ายไป9ตังค์ปีนี้จ่ายประมาณ10กว่าตังค์ประมาณนี้อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับในพวกทำปูนอะไรอย่างนี้นะ
อ่า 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 อ่า
อันนี้อีกอันนึง
โอ้มีหลายตัวเนี่ยที่ไก่ต่อเนื่อง
หรือว่ามีหลายตัวนะครับดูดิแล้วดูประวัติเขาแบบผมว่าสวยงามเดี๋ยวตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับคุณสาธิตอันนี้ผู้บริหารนะสุดบรรทัดนะก็คือเพชร
อืม ครับ
กระเบื้องตาเพชร BRT อ่ะ
อ๋อ
BRT เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่แบบดูกระเบื้องไม่สวยนะดูภาพโฆษณาเขาสวยเลยนะครับก็ดูลองดูกำไรเขา60ตังค์62
อ่า
68 44ปีนี้
อืม
นะครับ44กันทั้งปีก็88อ่ะคิดง่ายๆ
นะ
นะครับแต่เขาจ่ายเนี่ยประมาณ 60% ถ้าเทียบปีแล้วปีแล้วจ่ายปันผลไป46ตังค์
ครับ
จาก68ก็จ่ายมา62ให้ 3อะครับ
แต่ดูเขาแบบ ทรงๆนะกำไรเขา
ทรงๆก็โตช้าๆ
อ่า เราช้าๆครับ
นะโตช้าแต่ไม่หวือหวาค่อยๆโต นะครับก็เทียบยิวตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8% นะ 8% ก็หวังปีนี้ปันผลทั้งหมดก็56ตังค์นะจ่ายไปแล้ว24ก็เหลือประมาณเท่าไหร่อ่ะ32ประมาณนี้นะครับ32
อ่า อ่า อืม
7 7 15 ก็เหลือ 5%
นะถ้าได้อย่างนี้ตลอดไปก็ไม่ต้องเหนื่อยเนอะเพราะว่าทุกวันนี้เล่น
เมื่อจริงๆบางทีใช่ไหมฮะ
ลงทุนเออลงทุนไม่เหนื่อยนะ
บางคนบอกโอ้โหไปเอาแค่นี้
เอา 5%ยังยากเลย
เทรด เอาดีกว่าบางทีเทรดเอา 5% ไม่ได้นะไม่ได้ด้วยติดลบ
ไม่นั้น เออติดลบด้วยปันผลก็ไม่เคยได้ด้วยเพราะว่าขายก่อน
อะไรเงี้ยยิ่ง เอาขายก่อน
เออขึ้นมาขายขึ้นมาขาย นะเหนื่อยนะจริงๆลงทุนเนี่ย
จริงๆอันเนี้ยบางเทคนิคเขาก็จะใช้ซื้อหุ้นพวกนี้ไว้ครับแล้วถ้าจังหวะที่ตลาดดีแล้วราคามันขึ้นเนี่ย
อ่า ครับ
ถือเป็นโบนัสแต่ถ้าไม่โบนัสก็เหมือนมีเนี่ยเป็นตัวก้นถุง
อ่า อ่า
นะครับก็ปลอดภัยไป อ่ะ อีกสัก อันนี้อะไรเนี่ยสหกรณ์นะครับสหกรณ์
อ่า
ก็อันนี้เป็นกำไรลองดูนะ SQ นะครับก็กำไร24ตะขึ้นจาก21 31แล้วก็ 24
อันนี้เป็นเข้าตลาดหรือเปล่า เห็นอ่า
ใช่อันนี้ไม่นานนะครับ
ไม่นาน
มันก็เลยเพิ่งมีประวัติสั้นๆนะครับแต่เขาก็จ่ายมาตลอดเหมือนกันถ้าสังเกตก็จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ปีนี้ครึ่งปี24ตังค์เหมือนเดิมผมคิดแบบง่ายๆนะคูณ 2 48อัตราการจ่ายปันผลก็ 24%
ครับครับ ครับ อืม อ่า ครับ
นะครับก็น่าจะได้สัก12ตังค์
ก็แสดงว่าอาจจะยังมีโค้ดอยู่เลยจ่ายน้อยเก็บเงินไปลงทุนก่อนไม่อยากรบกวนผู้ถือหุ้น
ใช่ใช่ ใช่
อ่าไม่อยากออกหุ้นกู้
อันนี้เขาก็
เออ
รับทำไอ้พวกทำเหมืองอ่ะขุดหน้าดินเปิดหน้าดินโรงไฟฟ้าอะไรก็จ้างเขา
อ่า อ่า
นะครับก็มีงานอยู่เรื่อยๆครับผม
แสดงว่ายังมีโค้ดอยู่จ่ายน้อย ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคืออาจจะเก็บเงินไว้ลงทุน
ใช่
มีโปรเจกต์เหมือนไอ้ตัวอีกตัวนึงอะไร TCSGH เอานั่นจ่ายแหลกเลย
<laughs> นะครับ
90% ไม่คิดจะลงทุนเลยต่อละ
ซึ่งเรามองกลับกันนะบริษัทที่จ่ายน้อยๆถ้าวันดีคืนดีเขาพลิกกลับมาจ่ายเยอะนะ
อ่า อ่า
โอ้โหยิวกระฉูดเลยนะ
นะครับนี่จ่ายไปสัก 50% นี่ 12% เลยนะ
ดีเวเดนยิวคิดไม่ถูกนะถูกไหมฮะอันนี้ก็อีกเรื่องนะ
เออ เออ ครับ
อันนี้ว่าก็เหมือน มีเปิดโอกาสทำกำไรเพิ่ม
ครับ
แบบคาดไม่ถึงได้อ่ะตัวสุดท้าย
สุดท้ายแล้วนะ
ที่เกิน5มีประมาณนี้นะที่ผมหามาได้นะครับ
แค่นี้เองเหรอทั้งตลาดหุ้นเกือบ
เห็นไหมเพราะเราใส่เงื่อนไขไงแต่ถ้าเราไป
700 ตัวเองนะ
search แบบเฮ้ย
มันติดมาแค่ไม่ถึง10ตัวเองเหรอที่มันต่อเนื่อง
เพ ราะเรามีเน้นกำไรต่อเนื่องด้วยไงเราเน้นกำไรต่อเนื่องแล้วเราก็ดูยิวจากกำไรครึ่งปีนี้
เออ อืม
นะครับแล้วก็คิดจาก payout ไม่ได้ไปดูจากอดีตหรือปีล่าสุดอย่างเดียว
นี่ถ้าแบบ มองมานี่คำว่าหุ้นพื้นฐานที่แบบเราคุยกันเวลาไปดูแบบ ในการ Facebook มีการโพสต์ด้วยนั่นมาห้องหุ้นเชียร์กัน
ไม่เหมือนเลย
ไม่มีเลยนะพวกนี้ไม่มีเลยนะมี
เห็นไหมไม่มีเลยนะ
แบงค์เบิ้งพลังงาน
แต่ว่าตัวนั้นอาจ
ไฟฟ้าสื่อสาร
จะไม่เข้าเงื่อนไขของการโกรทที่ต่อเนื่องอาจจะมีบางช่วงลดหรือเปล่ากำไรไม่ต่อเนื่องนะครับหรือว่าราคาอาจจะสูงไปแล้วทำให้
อ่า อ่า ครับ
ได้ต่อเนื่องกำไรจริงแต่ซื้อไปได้ 3% อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับเสี่ยงฟรีไม่คุ้มนะครับ
อ่า อืม
ดูตัวท้ายอีกนิดนึง TACC ตัวนี้ก็ถ้าเอาใกล้ตัวเลยก็คือไอ้น้ำกาแฟในเซเว่น
อืม
นะครับตัวนี้นะครับก็ดูกำไรนะครับ27ตังค์31 35ปีนี้ครึ่งปีมาแล้ว21 นะถ้าทั้งปีได้เท่าเดิมก็42อ่ะก็จะเยอะขึ้นอีกนะครับปันผลเหมือนกันเลยจ่ายปันผล 94% ของกำไรเกือบหมด
อืม อ่าครับ เอานี่ก็ไม่คิด ก็คิดว่าคงไม่โตแล้วแหละเจอเต่าบินก็อย่างนี้
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหวัง 94% จากกำไร 42 ทั้งปีก็คือ39ตังค์ราคาตอนนี้ประมาณเกือบๆ7บาทยิวก็
เออ ครับอืม อ่า
6% จ่ายไปแล้ว17นะครับก็อาจจะเหลืออีกสัก20ตังค์ซื้อไปปีนี้ของครึ่งปีหลัง
อืม อ่า แล้วเก็บไว้ปีหน้าก็ดูงานจ่ายต่อเนื่องนะโควิดก็ไม่มีผลกระทบ
ไม่มีครับ
จ่ายตลอดเพราะจ่าย 90%นะ
นะ โควิดออกไม่ได้เดี๋ยวเขาไปส่งบ้าน
อ่า
น้ำเข้าไปส่งบ้านได้
เนาะ
นะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นี่เราก็เลยเอาหุ้น
น่าจะกี่ตัว10ตัวไม่ถึง
ที่ ไม่ถึงครับนะก็ลองไปเลือกดูไม่ต้องซื้อทุกตัวก็ได้เรา
เออ
ลองไปดูแล้วก็ไปเลือกที่เราชอบ
ลองฝากหุ้นที่แบบเป็นพื้นฐานจริงๆที่ไม่ใช่คำว่าพื้นฐานก็คือหมายถึงหุ้นใหญ่หุ้น market cap
ใช่ไม่ใช่พื้นฐานเพราะฟังคุ้นหู
เออ หุ้นโห
แต่พื้นฐานเพราะว่างบมีกำไรมาต่อเนื่อง
รู้จัก อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่ง
นะครับ
อ่า
ส่วนท่านอยากซื้อเลยหรือว่าอยากจริงๆไปดูกราฟดูจังหวะหรือเดี๋ยวรอรายการพี่เจน
นะ
<laughs> ให้ดูกราฟก็ได้ว่าซื้อเมื่อไหร่ถ้าใครเล็งตัวไหนลองไปถามดู
ลองถามพี่เจว่าอยากซื้อหุ้นตัวนี้ดูหุ้นมันมีอนาคตมีโตมี growth เรื่อยๆแต่ว่าอาจจะแบบคนส่วนใหญ่ไม่ซื้อกันถามกราฟพี่เจหน่อย
ใช่เพราะถ้าเข้าในจังหวะได้เปรียบเผื่ออาจจะได้ยิวมากกว่านี้หรือมีสิทธิ์ได้กำไรจาก
อ่า อ่า
capital gain แล้วขายก่อนก็ได้
แต่หุ้นพวกนี้คงกราฟคงไม่ได้ดูอะไรมากมายผมคิดว่าเดาแล้วมันต้องนิ่งเลย
<laughs> ไอ้ไหมไม่หวือหวานะ
เออครับ
ค่อยๆรวยรวยช้านะครับ
ก็สำหรับกินปันผลเนาะมันก็ดี
ใช่ สำหรับภาวะแบบนี้นะจะได้ไม่ต้องปวดหัวมากไม่งั้นหน้าแก่พอดี
อ่านะ
นะครับงั้นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเป็นอีกทางเลือกนึงในการลงทุน แล้วเดี๋ยวตอนหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ครับ
เป็นเกี่ยวกับไปต่างประเทศบ้างดีกว่าไหม
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวพาไป
เพราะว่าเห็นต่างตอนนี้มัน ดูไม่รู้จะถูกหรือแพงวันนั้นเมื่อวานคุยกับทางลูกค้า
ครับ
บอกว่า ไปต่างประเทศก็ไม่ค่อยคุ้มรู้หุ้นลงมาจริงแต่ค่าเงินบาทก็ อ่อนเท่ากับต่างประเทศลงมา40% 30%อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่อนไปละ20กว่า
จริงๆการลงทุนต่างประเทศเนี่ยเรื่องของบาทอ่อนผมว่าเราไม่ควรมองว่าตอนนี้บาทอ่อน
เออ
นะแต่เราต้องมองว่าวันนี้ถ้าเราเริ่มไปลงทุนและไอ้วันที่เราจะเอาเงินกลับอ่ะเราคิดว่าในอนาคตนับจากวันนี้
อืม
มันจะอ่อนหรือมันจะแข็งจากวันนี้ถูกไหมฮะ
เออเขามองว่าแข็งไม่แย่อะไรเงี้ย
ถ้าเขามองว่าอนาคตมันบาทมันจะกลับมาแข็งอย่างเงี้ยก็ยังไม่น่าเอาไปแต่ถ้ามองว่าเทรนตอนนี้บาทมันกำลังอ่อน
อ่า อืม
แล้วมันก็กำลังอ่อนต่อ
อ่า
อย่างเงี้ยการเอาไปก็ไม่ได้เสียหายอะไร
อ่า
ผมเจอบางคนเขาเริ่มแทนที่จะฝากเงินบาทอย่างเดียวแบ่งพอร์ตมาฝากเป็นเงิน US ด้วย
อืม
กลายเป็นว่าฝากเป็นเงิน US เนี่ยได้ผลตอบแทนบัญชีเงินฝากได้ดอกมากกว่าหุ้นอีก <laughs> เพราะพอถอยกลับมาเป็นเงินบาทเนี่ยมันได้เยอะ
มากกว่าหุ้นนะ นะ แล้วเขาตั้งแต่ต้นปีมานะ
อ๋อ
ก็เกือบ20%แล้วนะ
ฉันนั่นน่ะสิครับ
ดีกว่าลงทุนในหุ้นอีก
แต่ถ้าคนไปกลัวมันแข็งแปลว่าเรากำลังเก็งจุดหักของกราฟไงว่าไอ้การที่มันอ่อนไปเรื่อยมันจะกลับมาแข็งแล้วเราไปเดาจุดเปลี่ยนแต่ถ้าเราไม่เดาแล้วเราตามน้ำไปเรื่อยๆจนกว่ามันเปลี่ยนเราก็ถอนออก
อ่า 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 มันก็มีโอกาสที่จะ
ก็อีกทาง
แข็งขึ้น หรือเปล่าเพราะตอนนี้ทุกชาติต่างทยอยขายดอลลาร์กันหมดเลย จริงๆเราก็ไม่ควรไปสู้กับเขานะปล่อยให้เขาแบบญี่ปุ่นจีนเจออะไรขายแล้วเราก็อยู่ เฉยๆไม่ต้องเอาเงินแบงค์ชาติไป
เราก็อยู่เฉยๆครับนะเราก็ขึ้นดอกบ้างนิดหน่อย
เออแต่เราไปช่วยด้วย อ่าครับ
พอเป็นกระแสนะ
ครับ ได้ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
ครับขอให้สนุกกับการลงทุนนะครับครับ